ครับผมก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ รัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับผมครับ ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ก็ไม่พูดเยอะประเด็นนะครับผม จะพูดเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ ครับ คำว่า รัฐศาสตร์เบื้องต้นนะครับ รัฐแปลว่าปกครองจะหมายถึงความรู้นะครับผม รัฐศาสตร์หมายถึงความรู้ในการปกครองนะครับผม ครับ แล้วมันจะเป็นยังไงก็ ดูที่สไลด์นี้เลยนะครับผม ครับ ความหมายนะครับผมครับ รัฐศาสตร์นั้นมีรากศัพท์มาจาก ภาษาอังกฤษว่า Political Science นะครับผม โดย Political นั้นมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคำว่า polis ซึ่งมีความหมายว่าการจัดองค์กรทางการเมืองรูปแบบหนึ่ง มุ่งศึกษาถึงการอยู่ร่วมกันของสังคม มนุษย์ ไม่มีสิ่งใดในโลกนะครับผม ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เรา อยู่อาศัยโดยปราศจากอำนาจและอิทธิพลของรัฐ และมีอำนาจเข้ามา ล้อมกรอบกำหนดและชี้แนวทางในการดำเนินชีวิตของประชาชนตั้งแต่ตอนเกิดจนกระทั่งตายลง ซึ่งการปกครอง การเมืองอันนั้นเนี่ยครับ ต้องออกกฎหมายและรักษาการเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยความสัมพันธ์ของเอกชนหรือชุมชน กับรัฐ และความสัม พันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ ตลอดถึงแนวคิดการเมืองที่มีอิทธิพลต่อโลก ฟังมาตรงนี้ก็อาจจะงงนะครับผมครับ คือวันนี้ครับคือ รัฐศาสตร์อันเนี้ยครับผมคือ เป็นการสะท้อนแนวคิดถึงหลักการปกครองอย่างหนึ่งอันนะครับผมซึ่งการปกครองนี้ครับผมมันจะ ส่งผล ยังไงก็ได้ ต่อชีวิตเรา เพราะรัฐศาสตร์อันเนี้ยครับมาถึงการปกครองซึ่งการปกครองตามที่ผมพูดไปอันเนี้ยครับ จะมี ประชาธิปไตย ราชาธิปไตย เผด็จการทหารเผด็จการเบ็ดเสร็จ คอมมิวนิสต์ ครับผม ซึ่งบนโลกนี้มีหลายรูปแบบมากครับผมในการปกครองนะครับ ครับอันนี้ก็คือความหมายคร่าวๆนะครับผม ครับ ต่อไปครับผมจากมุมมองของนัก วิชาการหลายท่านจะนิยามความหมายของคำว่ารัฐศาสตร์ไว้ดังนี้ครับ ของแรกครับผม เบอร์นาร์คริส ให้ความหมายไว้ว่า รัฐศาสตร์เป็นเรื่องการรวบรวมเอาผลประโยชน์และอุดมการณ์ที่แตกต่างกันมาไว้ในกลุ่มเดียวกัน เดวิด เอตัน ได้กล่าวว่ารัฐศาสตร์เป็นศาสตร์ในการเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับคนในสังคม นะครับผม อีกทั้ง บู มูคอรี่ มีมะเนี่ยครับผมได้มีแนวคิดรวบรวมแนวคิด ความหมายเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ไว้ดังนี้ครับเช่น จอร์จแคทลินนะครับผมได้อธิบายไว้ว่าเป็นรัฐศาสตร์ คือศาสตร์ที่ว่าด้วยรัฐจะเป็นสาขาหนึ่งของสังคมศาสตร์ซึ่งมุ่งให้ความสนใจที่เรื่องของที่ทฤษฎีและการจัดองค์การการเมืองการปกครอง ว่าด้วยดำเนินการต่างๆของรัฐ อาบัชชีครับผมอธิบายว่า รัฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับรัฐโดยพยายามที่จะทำตามเข้าใจ ในลึกซึ้งถึงพื้นฐานของรัฐธรรมชาติของรัฐรูปแบบของรัฐพัฒนาการของรัฐอลังไอจา ได้กล่าวว่ารัฐศาสตร์เป็นการศึกษาที่เกี่ยวข้อง กับการใช้อำนาจเพื่อไกล่เกลี่ยปัญหาความขัดแย้งในการกระจายทรัพยากรที่มีคุณค่าโดยผ่านสถาบันการเมืองการปกครอง ครับผม ความหมายและความสำคัญของการเมืองการปกครองนั้นนะครับผม จะต้องพูดถึงสองคนนี้นะครับผม เพโตรกับอริสโตเติลครับผม โดยเพโตรนั้นเนี่ยครับ ได้ อธิบายว่า การเมืองคืออำนาจในความยุติธรรมของคนทั้งปวงซึ่งเป็นอุดม ลัทธิของใฝ่ฝันนะครับผม ส่วนอาริสโตเติลได้กล่าว ไว้ว่า การเมืองต้องมีอำนาจการปกครองเป็น อธิป หน่วยงานรัฐบาล การเมืองต้องอาศัยอำนาจอธิปไตยในกิจกรรมต่างๆนะครับผม เพราะมนุษย์เป็นสัตว์การเมืองนะครับผมมนุษย์จะหลีกเลี่ยงการเมืองไม่ได้ อันนี้คือแนวคิดของสองคนที่แตกต่างกันนะครับผม ครับ ต่อไปครับผมขอบข่ายของรัฐศาสตร์ครับผม ก็จะมี ดังนี้นะครับผม หนึ่งเลยเนี่ยคือปรัชญาการเมืองครับผมที่ว่าด้วยการศึกษา ทฤษฎีการเมืองปรัชญาการเมืองนะครับ โดยแนวคิดเหล่านี้เนี่ยก็จะนำมาเปรียบเทียบกันนะครับผม สองเลยเนี่ยคือ จดหมายสาธารณะหรือ Public Law นะครับซึ่งจะพบได้ใน นิติศาสตร์นะครับผม ซึ่งว่าด้วยจดหมาย ความสำคัญระหว่างประชาชนกับรัฐบาล รัฐประศาสนศาสตร์ข้อที่3เป็นศาสตร์ที่ ต้องบริหารนะครับผม บริหาร นะครับผม ให้กับประชาชน ให้กับประชาชน ครับผม สี่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยครับก็คือ ความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศก็คือทูตนั่น ครับผมตามเมืองตามปกครองก็คือสสวนะครับผม ตามเมืองเปรียบเทียบอันนี้ เนี่ยก็คือการศึกษาปรัชญาการเมืองของ อริสโตเติลนะครับผม ซึ่งศึกษาในรูปแบบต่างๆนะครับ รวมถึงการศึกษา รัฐธรรมนูญต่อไป ข้อที่7ครับเศรษฐศาสตร์การเมือง เป็นการศึกษาเศรษฐศาสตร์การเมืองมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับผม ครับ ซึ่ง รัฐต้องเข้าไปจัดการในปัญหา ทั้งจดหมายการค้าจดหมายตราเงินจดหมายตรา ธนาคารปัญหายาเสพติดปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่นๆพวกนี้นะครับผม รวมถึงสาขา จิตวิทยาการเมืองเป็นต้น ต่อไปครับผม ความเป็นมาของวิชารัฐศาสตร์เนี่ยครับผม มีสี่ยุคครับผมนั่นก็คือยุคสี่โบราณ ยุคโรมัน ยุคกลางและยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะครับผมครับตรงนี้ผมจะไม่เจาะลึกเยอะมาก แต่ผมจะพูดคร่าวๆว่า เป็นการพัฒนาการระหว่างยุคต่างๆ อันนี้คือยุคที่หนึ่ง อันนี้คือยุคที่สอง อันนี้คือยุคที่สาม อันนี้คือยุคที่สี่นะครับผม ครับ เราสามารถแบ่งยุคได้ออกเป็นสี่ยุคจริงๆต้องยังมีอีกยุคหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือยุคที่ห้า ยุคก้าวหน้า ยุคก้าวหน้าทางความคิด ยุคก้าวหน้าทางความคิดก็คือ ยุคเสรีนิยมนั่นเองนะครับผมซึ่งยุคนี้นั่นเนี่ยครับเป็นยุคที่ ประชาชน จะมีแนวคิดออกจิตออกเสียงได้อย่างเต็มที่นะครับผมครับ ซึ่งแน่นอนมันต้องท้าทายกับระบอบเก่าแต่ว่า มันเป็นแนวคิดที่เราหลีกเลี่ยงเอาไม่ได้เพราะทุกคนมีสิทธิ์คิดครับผม เพราะฉะนั้นแนวคิดเหล่านี้ยุคก้าวหน้าอันเนี้ยครับผมจึงเป็นการพัฒนาการให้เจอ ซึ่งระบบประชาธิปไตยสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ชาตินิยมแบบเผด็จการทหารเผด็จการฟาสซิสต์พวกนี้เป็นต้นครับผม อันนี้เป็นความสัมพันธ์ ระหว่างรัฐศาสตร์กับสาขาอื่นนะครับผม ก็จะมี ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ สังคมวิทยาจิตวิทยา จริยธรรมและนิติศาสตร์ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Public by จุไร844 w w w พับ อภัพ htbl5.com นะครับผมครับ สามารถติดตามได้ที่www.youtube.com channel ช่องนี้เลยอ่ะครับผมครับ สามารถติดตามได้ครับผม ขอบคุณครับผม